นี่ก็จะเป็นไล่กระชามนะครับ
โอเคครับวันนี้เราก็จะมาลองคลิกเท่าไหร่นะ
ร้อยห้าสิบ
คลิกห้าสิบทำอะไรบ้างรถคันนี้
ชามชามกับขอชามใบเดียวครับ
ชามใบเดียว
ฮะ
ชามใบเดียว
ชามใบเดียว
ชาม
มันเปิดยังไงวะ
โอ้โห
ฮะ
กดใหม่ก่อน
กด
เออ
เออ
อ่าแล้วก็หมุน
หมุนไม่ได้
ให้หน้าจอเป็นมันขึ้นไฟยัง
เฮ้ยไม่ขึ้นเทียอะไรเลย
กดกดใหม่กดใหม่กดใหม่เออขึ้นแล้วกดเปิดดิ
ไม่ได้เอาได้แล้ว โอเคครับมีทำได้บ้างนี่
ชามอย่างเดียวครับ
จานอย่างเดียวเจ็ดเคไล่ไปเท่าไหร่วะ
แปดเท่าไหร่
สี่แปด
สิบสี่แปด สิบสี่แปดนะครับผม บิดได้เฉยลอยอ่ะครับทุกคนก็คิดเอาไม่โคตรแรงเลยว่ะ ชามไปเดียวนะครับผมก็ เดี๋ยวแล้วกันเดี๋ยวผมลองขับแถวๆนี้ก่อนนะครับเอาขับในป่าคือถ้าใครได้ชมคลิปที่แล้วคือผมก็ยังมา meeting คือยังไม่ได้กลับนะทุกคนก็อันนี้ก็เป็นคลิก คลิกตัวน่าจะเป็นตัวเท่าไหร่วะสองพันสิบเก้าวะ ก็ไล่ชามอย่างเดียวนะครับผมเป็นชามของช่างอะไรวะ น่าจะชามช่างเต่านะครับน่าจะชามช่างเต่านะเม็ดสิบสี่แปดนะครับผม บิดได้เฉยลอยอ่ะแม่งโคตรแรงชามใบเดียวครับผมเอ้ยชามใบเดียวครับผม ก็เดี๋ยวผมลองขับเฉยๆให้ดูก็เดี๋ยวตอนกลับบ้านผมจะลองขับเส้นเลี่ยงให้ดูนะครับผมว่า top speed ชามใบเดียวได้เท่าไหร่นะทุกคนคือผมลองขับเล่นดูแม่งโคตรติดใจทุกคน คือผมไม่คิดว่าจะแรงขนาดเนี้ย คือผมนั่งเฉยๆนะผมบิดคือลอยเลยทุกคน ผมยังอยากได้อ่ะ ดูดิ ดูดิไอ้เชี่ย ก็เดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวขับขับให้ดูอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวผมเสร็จแล้วพอขับตรงนี้เสร็จรอบหนึ่งเดี๋ยวผมจะไปขับเส้นเลี่ยงให้ดูนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวผมยกให้ดูนะนั่งขับเลยนะผมผมผมนั่งอย่างนี้เลยนะนั่งกลางเบาะ ไอ้เหี้ยดูอ่ะบิดเฉยๆลอยนั่งเฉยๆอ่ะ ไอ้เหี้ยโคตรแรง ชอบอ่ะ ขายต่อซะ
ขายต่อซะ
เดี๋ยวมาลองดิ
เดี๋ยวเนาะ แรงจริงนะมึงไม่ชอบอ่ะ ดูดิ ชามไปเดียวทุกคน ไอ้เหี้ยถ้าทางยาวๆนะ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยขนาดชามไปเดียวบิดลอยอ่ะชอบอ่ะ ดูดิลอยยาวๆอ่ะ บิดเฉยๆทุกคนเชี่ยอยากได้ว่ะอย่างเงี้ยอยู่นี้เลยที่ต้องการ เนี่ยไหนสักรอบสักรอบแล้วผมจะลดคืนเพื่อนละแล้วก็ไปเจอกันเส้นเรื่องแล้วกันนะโอเค ดูดูดู โอ้ยไม่ลอยไม่ลอย พอแล้วพอแล้ว โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันเส้นเรื่องโอเคไป โอเคครับเมื่อกี้ผมลืมเปิดไมค์ว่ะก็สลับรถกับเพื่อนขี่นะครับผมว่าผมอยากลองไงถ้าเมื่อกี้คือผมลองขับรู้แล้วนะครับระยะหนึ่งก็คือ ถ้ามันคือเรียกว่าอะไรเครื่องคลิปใช้ได้ผมก็จะให้ดูนะครับผมก็ผมได้ทำการลองแล้วคือเปิดรอยอ่ะแต่ถ้ามันใช้ไม่ได้ผมก็เริ่มคลิปใหม่แล้วกันโอเคเราเปิดคลิปสำรองไว้เลยโอเคครับผมก็กราบสวัสดีคนดูทุกคนนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่องลาเต้เลสซิ่งนะครับผมก็ ผมเปิดไว้ก่อนแล้วกันเพราะว่าเมื่อกี้ไม่รู้ได้เปิดช่องหรือเปล่าเพราะว่าลืมเสียบสายไมค์มั้งเมื่อกี้นี่ อัดคลิปอย่างดีลืมเสียบสายไมค์ก็ผมจะลองขับนะครับผมว่าคลิกคลิกชามใบเดียว ชามใบเดียวท่อเดิมนะครับผมก็ โคตรแรงครับผมบอกแค่นี้แหละ เอาง่ายอ่ะ เปิดแล้วลอยครับทุกคนคือไม่ผมว่าผมยังอยากได้คลิกอ่ะคือไม่รู้ว่าจะแรงอะไรขนาดเนี้ย คันนี้ข้าง open ยังไม่แรงเท่าคันนี้เลยครับ ดูดิไอ้เชี่ยเปิดแล้วลอยอ่ะ โอ้โหแม่งโคตรแรงครับทุกคน ผมแม่งกับอันนี้แค่คลิกข้าง open นะครับผมเอ้ยไม่ใช่ดิคลิกชามใบเดียวนะครับเม็ดเท่าไหร่วะเม็ดน่าจะแปดสิบสี่นะครับแปดแล้วก็สิบสี่นะครับก็แปดสามเม็ดสิบสี่สามเม็ดนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปลองกันเส้นเรื่องนะครับผลเอ้ยทุกคนก็ผมไม่รู้ว่าเมื่อกี้ใครโทรมาวะ เออนั่นแหละทุกคนพูดถึงไงแล้ววะ ก็นั่นแหละคือคือผมว่ามันมันแรงเกินอ่ะคือมันเป็นไปไม่ได้คือแบบท่อเดี๋ยวผมให้ดูแล้วกัน เราเพื่อนมาดีแหละ ก็คือ คันนี้ครับผม เดิมๆนะครับผมเครื่องเดิม มีแค่ชามใบเดียวไล่เม็ดนะครับนะนะครับทุกคนโช้คเดิมไม่ได้โหลดไม่ได้อะไรนะครับผมท่อเดิมด้วยคือแบบ โคตรแรงคันนั้นอ่ะคันนี้กำลังขี่มาทุกคนคือข้าง open นะครับผม ข้าง open อ่ะยังไม่แรงเท่าคันนี้เลยเออ เดี๋ยวผมลองขับให้ดูแล้วกันว่ามันจะได้เท่าไหร่ top speed นะครับผมก็ต้องดูถ้า ถ้าไม่มีรถผมจะขับให้ดูนะครับคน ดูดิเชี่ยแบบ เอาง่ายอ่ะ X-Max มีเสียวอ่ะเออชามใบเดียวอ่ะ เจ้าของรถหนักประมาณหกสิบเท่าไหร่วะหกประมาณหกสิบนี่แหละบวกลบไม่เยอะหรอก ประมาณหกสิบอ่ะมันบอกว่าขับได้ร้อยสี่สิบอ่ะ แล้วทุกคนคิดดูว่าน้ำหนักผมแค่ห้าสิบนิดๆอ่ะเออ จะขนาดไหนอ่ะ ผมนี่ ฮะ อะไร เหรอมันสตาร์ทรถผมไม่ได้วะ ดูดิขนาดทางดิน เอา มาแล้วมาแล้ว เยนเอ็กแม็กใครว่าเขาหล่อจริงๆเลย ทำไมสตาร์ทรถไม่ได้ ทุกคนโคตรหล่ออ่ะ ดูดิโอ้โหผมแม่งอยากได้คลิกกับทุกคน คือคลิปที่แล้วที่ผมขับไอ้อะไรนะ เค แอล เอ็กซ์ เหรอ เค แอล เอ็กซ์ อ่ะก็แรงก็อยากได้คลิกยิ่งอยากได้เขาอีกคือคือแบบมันแรงเกินอ่ะคือชาร์มเดียนปกติไม่มันไม่น่าแรงขนาดนี้อ่ะ คือแปลกใจคือ ผมนั่งอ่ะแล้วผมเปิดคันเร่งอ่ะล้อลอยทุกคน เออคือมันจะอะไรจะขนาดนั้นอ่ะ ใช่ไหม โอเคนั่นแหละแล้วผมไปลองขับให้ดูแล้วกันว่าถ้าไม่มีรถผมจะขับให้ดูนะทุกคนโอเคครับยังไงก็ค่อยไปเจอกันทางเลี่ยงทุกคนโอเคไป ไม่ให้ไหนนะ เออเอาเอา เอ็กแม็ก วันไหนให้ไหนนะ โอเคตอนนี้เดี๋ยวผมดูก่อนว่ารถก็วันนี้รถค่อนข้างเยอะนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราไปลองดูเส้นเลี่ยงแล้วกันเดี๋ยวก็อันนี้ต้อง ไปอือ มุมกล้องเห็นปะวะเห็นอยู่หรอก ไปแล้ว โคตรแรงอ่ะดูดิ ร้อยแปดแล้วไอ้เหี้ยโคตรแรงเลยสัตว์ เอ็กแม็กตามตูดแล้ว แรงเกินว่ะ ตัวแรงโคตรแรงร้อยยี่แล้วอ่ะ แรงเกินว่ะ ร้อยยี่สิบสามแล้ว โอ้แรงอยู่นะ ร้อยยี่อ่ะยังไม่สุดทุกคนรถมันเยอะว่ะก็เดี๋ยวเราเข้าไปรอดูเส้นเลี่ยงแล้วกันเราขับไปเรื่อยก่อนคือผมชอบตรงคือมันเปิดรอยอ่ะผมชอบอันเนี้ยผมชอบ feel นี้ เอ้ย โอ้ถ้าผมบอกเลยถ้าได้ถ้าได้โช้คหลังสักต้นนะโช้คหน้าเซตใหม่โช้คหลังโช้คหลังดีๆสักต้นนะผมเลยโคตรสุดคันนี้เออดูดิคือแบบเปิดแล้วมาผมชอบอ่ะ แม่งแรงจริงไอ้เหี้ย ดูดิไอ้เหี้ยนั่งแล้วนั่งขับกันจะขึ้นคันเร่งอ่ะ ยังไม่หมดปอกเลยทุกคนดูดินั่งขับวะเนี่ย โอ้โหโคตรแรงครับผมชอบไอ้ไม่ไม่รู้ว่าจะชอบอะไรขนาดนี้ไงคือปกติคือ คือผมเคยขับไอ้คลิกคันนี้แล้วอ่ะ คลิกข้าง open อ่ะผมบอกเลยไม่แรงเท่าคันนี้ครับกล้าพูดเลยข้าง open อ่ะไม่ดึงไม่แรงเท่าคันนี้ครับอันนี้แบบสุดจัดอ่ะ โคตรดึงผมยังชอบอ่ะ เดี๋ยวเราไปหมอบเส้นเลี่ยงกันดีกว่า ไม่รู้จะมีรถหรือเปล่านะถ้ามีรถผมก็ขอโทษด้วยจริงๆนะครับผมก็อาจจะไม่ได้หมอบให้ดูนะครับทุกคนก็นั่นแหละบอกไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราไปดูเส้นเลี่ยงแล้วกัน แรงจริงอะไรจริงผมชอบผมชอบเปิดรอยอ่ะทุกคนคือผมเป็นคนแบบชอบชอบ feel ที่แบบขับรถแล้วแบบ มาตามมือแบบเปิดแล้วคือมาผมชอบขับรถ feel นี้นะครับผมคือถ้าไหนไม่แรงอ่ะผมไม่ขับเลยผมง่ายๆอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเอาว่ะเฮ้ยเล่นด้วยหน่อยเฮ้ย เฮ้ย ยามาฮ่าฟินว่ะ ยามาฮ่าหรือฮอนด้าวะไม่รู้อ่ะแต่เขาแรงอ่ะ เฮ้ย แค่แรงดีว่ะชอบชอบชอบ เฮ้ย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 ตัวไหนข้างเอาเพี้ยนว่ะเฮ้ยผมจะไล่ขี้ข้างเอาเพี้ยนว่ะทุกคน เฮ้ยขี้ข้างเอาเพี้ยนว่ะไอ้เหี้ยกูบอกให้ใส่หมวกหลายรอบแล้วมึงอ่ะเออเดี๋ยวกูใส่หน้าให้รอบ เอาดิโอ้ขี้ข้าง open ว่ะ เย้ดูตามอ่ะชามใบเดียวตามข้าง open อ่ะครับทุกคนเออชามใบเดียวตามข้าง open ว่ะดูดิโอ้ยดูดิโอ้ขี้ข้าง open ก็แอคเกินว่ะโอ้ขี้ข้าง open ก็แอคเกินลมก็แรงจริงๆเลยวันนี้ ดูดิโอ้มันโคตรแอคอะทุกคนขี้ข้าง open โคตรแอคอะ เฮ้ยเอ็งแบกตามตูดเฮ้ยเฮ้ยเอ็งแบกตามแล้วเฮ้ย เฮ้ยเอ็งแบกตาม เย้โคตรแรงครับทุกคนเออผมชอบอ่ะ เบาเบาเบา ชอบชอบชอบ คือผมไม่คิดว่าจะขับแล้วจะแรงขนาดนี้อ่ะ ไอ้เชี่ยอยากได้ว่ะโอ้รถสายป่าก็อยากได้คลิกก็อยากได้อะไรจะแรงขนาดนี้ครับทุกคน เชี่ยรถมาว่ะ อ๋อมันไม่ไปมันไม่ไปนะครับทุกคน มันไม่ไปไม่ไปมันไม่เล่นด้วยว่ะ มันมันมันจะเข้าในเมืองแล้วคนเราเราจะลองเส้นเลี่ยงนะครับ รอรอรอรถไปก่อน เราจะจอดก่อนจอดก่อน รถเยอะว่ะเราจะได้ขับหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวรอรถก่อน รอรถนานๆก่อน แรงจริงว่ะชอบว่ะ
มันต้นนะแต่ปลายหายสักหน่อย
เหรอแต่น้ำหนักกูเบาอยู่หรอก
ใช่
มันหนักเท่าไหร่
ของกูหนักเจ็ดสิบห้าวะ
ดักกูนะเจ้าของรถหนักเจ็ดสิบห้าทุกคนโคตรหนักอ่ะเดี๋ยวมันบอกยังบอกว่าแรงเลย โอ้ลมก็แรง อุ้ยสัตว์กูกดผิด ไป โอ้ยเชี่ยแรงร้อยสะบัดเลยสัตว์ไปแล้ว เชี่ยโคตรแรงอ่ะดูดิ ร้อยสิบหก ร้อยสิบห้าร้อยสิบหกแล้ว อ่ะดูดิ แรงเกินว่ะร้อยสามสิบแล้วเนี่ย ร้อยสามหก ร้อยสามหกแล้ว ร้อยสามห้าร้อยสามหก แซงที่ข้างเอาเพ่นอ่ะ เจอไอ้รถไอสัตว์ได้สามห้าร้อยสามหกนะครับคน คือมันแรงเกินว่ะ ดูดิ โคตรแรงอ่ะโอ้อยากได้ว่ะ เฮ้ยร้อยสามหกเฉยว่ะ เชียโคตรแรง เจ็ดเคชามใบเดียวร้อยสามหก ชอบอ่ะ โอเคทุกคนก็เอาไว้แค่นี้แหละที่เอาสั้นๆอุ้ยเชี่ยแผ่นสะบัด คือ คือคลิปนี้ก็คงไว้แค่นี้ทุกคนเอาไว้สั้นๆเนาะเออก็ยังไงค่อยเจอกันคลิปหน้าทุกคนโอเคครับก็ยังไงก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยก็อย่าลืมครับผมหมอบรถให้ดูรถด้วยนะครับผมคือเราเขาต้องเรียกว่าอะไรนะคือเราต้องดูความปลอดภัยของเพื่อนร่วมทางนะครับทุกคนโอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ